มานั่ง ออกของงามแล้ว สุดยอดของมือนี้เลย
โอ้ย
โอ้โห
ปาดอ่ะ
งามแห้งเนาะ สุดยอดเลย โอ้เพิ่นง้อเนาะ
อืมอ๋อ
โอ้ยยังงามเลยไม่อยากยัง
บ่
มาจิงจอกคนเห็นยังคนดอก
บ่
ขึ้นมีไหม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ผมพอกันอยู่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนคือเก่านะครับผม วันนี้พอกันในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม เขาปลาสายแหน่เด้อพี่น้องมื้อนี้เมื่อคืนนอนดึกแห้งเกือบตีสามครับผม
หล่น
ลุ้นให้กำลังใจเนาะ
ค่ะ
ทั้งทหารไทยแล้วก็พลเรือนบ้านเฮาเนาะให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะ
จ้า
จากอุปสรรคครั้งนี้เด้อครับผม ถือว่าโอ้ตื่นมายามเช้านี่ถือว่าแบบ มีแรงใจหลายให้พี่น้อง
ค่ะ
ถือว่าบ้านเมืองเฮาได้ปกติแหน่จังน้อยเนาะ
สงบสุขเนี่ยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณที่บ่ถิ่มกันเด้อครับผมเนาะยามทุกข์ยามยากเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเฮาอพยพไปจังซี่ก็ต้อนรับดูแลกันอย่างดีครับผม ทางทหารกาเฮากับสู่สุดใจเลย
แม่
วันนี้ไปลุยกันพี่น้องหมานบ่หมานเนาะครับผม
ไปไง โอ้
มีแต่ไข่ใหญ่ๆเนาะ ไข่หมูขาวเลย
หนาว เน่าเร็ว
ดอกงามแห้ง
อันนี้เขาเอิ่นยังไง
มันเข้า
โอ้ย
โอ้ปวกไฟ โอ้สี่ดอกเลย
ว้าว
โอ้ขาบน
ไม่เจอ
ตัดเลยนะ
อะไรเนาะ งามอยู่นะ
เป็นโคนแล้ว
แต่มันขึ้นโคนนะคะ
ปวกไฟ
ไป โอ้ยท้องเท้าคนกี่ลายเลย ยังเหลือให้เราเก็บอยู่นะ โอ้ย
โอ้ขึ้นนกยูง มีแต่ขายาวๆเลย
ดุยลองดู
สั่นจีเดแล้วใช่เดือนเฮ้ยอู้ละ
ไปเรื่อยๆ โอ้ยไข่ไง
กำหงเลย
อืมออกงัก อืม
พอไข่ใหญ่สองหน่วยแล้ว
แกงอิ่มเลยเหรอ
ไข่
ผีบ่ทันไง สวยงาม
อุ้ยนกยุงเป็นแดงๆเลยนาง โอ้หอดพูดหอดเสาเดือนพูด อุ้ยเป็นแดงๆได้จักดอกน้อยเนาะเบิ้ง
นี่เป็นหลัก
เหลือก็หัวฝนตกหนักโพดอาจจะมีล่าแท้อยู่แล้วล่ะ
เบิ่งที่ล่ะ
อุ้ยยังที่บ่ได้พ่อดอกวิ่งนี่โน่
อึงตึงอยู่ โต๊ะอีกดินี่
ได้บ่
โอ้ยลา
ว้ายบ่ได้บ่ได้
ลาเบิดเลย
เป็นน้ำหมดแล้วเนาะ
แม่นอุ่มน้ำมั้ง ได้ละ
บ่ได้เด้อพี่น้องโอ้ยเป็นน้ำหมดแล้วเต็มเลย
เสียดายตัวสอง สองดอกได้อยู่
แกงหนึ่งเลยทีนี้ ทองเหลืองๆอะไรอยู่ เออนั่น เห็ดหยังล่ะนาง
ปาดโธ่
ดอกไงครับเด็
เกี่ยวลงก่อน
อู
อู้
้ อ้าถูก
เฮ็ดหยังล่ะ
ไอ้แห้งดีเห็ดหยังล่ะ
กินบ่ได้มั้ง
เป็นทหารบ่
อ้ว อือหืออีห้ลีผึ่งทหารมั้งนี่
อู ดอก พึ่งทหาร
คิดว่านะโอ้ยเอาไว้นี่แหละบ่เอาดอก ขม
เอาไปก็เต็มตาเลยแล้วนั่นนะ
แมน
ใหญ่โพดเนาะ โอ้
โอ้โห
งามอยู่นี่แต่ว่าขมเด้อพี่น้องขม
นี่นี่นี่เป็นหมวกจุ่มนี่งาม
ฮะโอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือ ยังนั่ง โงก โอ้โอ้ดี
อยู่ใต้ใบไม้สวยสะอาดมากเลย
โอ้สวยงาม อยู่รอบทหารพอดีเลยเฮ้านั่งลุยเฮ้า ป่านิ่งๆจังสีนี่ฝนสินัก
แมนอึงตึงเลยจะเป็นลมเลยอึงตึงเหงื่อแตกซาๆ
หอนแห้ง
โอ้ย
โอ้โหบ้าน โอ้บ้านหนึ่ง
นี่กับบ้านแล้วนะ อุ้ยนะ โอ้ย เอาอยู่
มานั่ง พอของงามแล้ว สุดยอดของมือนี้เลย
โอ้ย
โอ้โห
ปาดไอ้
งามแห้งเนาะ สุดยอดเลย
แห้งค่ะ
โอ้ ยจุ่มงามครับ
อืม
เนี่ยละนางห้องอู้อู้อยู่
ก็ว่าไงเฮ็ดผึ่งยังวะ
อู้ เฮ็ดผึ่งหยังอ่ะ
น่ะ ยังบ่
อุ้ยเฮ็ดผึ่งเขาใหญ่
แม่นอยู่บ่
อื้อ
อู้เอาเลย
อู้ดอกไง
พ
ป๊าดู
น
ผึ่งเขาใหญ่อีหลีพี่น้อง
คือคือเออคือเฮ็ดผึ่งเขาดงเฮาเนาะ
แมน
คล้ายๆกันเลยน่ะ
โอ้โหดอกใหญ่แฮง
นี่ อุ้ยแกงหอมหอมแกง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 
หอมปะ แห้งเนาะ คือดอกงามแต่เช้าเดือน
มาดื้อมาดื้อ
โอ้ย โอ้ยหัวงามเลย
คู่เป็นคู่
ขึ้นเป็นคู่เลยครับผม
มานะ นะ อีอีอีหนุ่มหนุ่มหนุ่ม
หลายแห่ง
โอ้โห
ไปยังไง เสียงยุงเป็นแถวเลยนั่ง สอง สองสามหุ่นมั่งนะ ไหนจะดอกบ่ ดอกยังไง
โอ้ย
โอ้ได้
ใช่สวย
อุ้ยอุ้ย แต่บ่ดอกนั่นแม่เบิ่งคือสิเป็นล่า
อยู่อยู่อยู่กระต่าย
เป็นล่าอีหลี
โอ้ลาจริงๆ
งามครับ
โอ้ย สีดอก อืมใส่บ่ได้คือขึ้นลาแล้วนะ
เป็นล่าบ่
อืม
บ่เอาดอก อู้งามแฮงเนาะ
อืม
ขึ้นใหม่ โอ้ยนกยุงเป็นแถวเลย
ใส่บ่คุณ
ได้บ่ละนาง ได้แกล้งบ่ เสียงยังไง
โอ้
ได้แกล้งสี
ได้ละมั่งนี่โอ้
โอ้ได้แกล้งสวย
อืม
โอ้สอง
บ่ไหวนะจ๊ะ พอขึ้นล่าโอ้โหงามขายาวหลงสวง
โอ้ขายาวลงสวง
นี่ถุงมือแดงกับเห็ดเลย
เป็นลาเซลเลยเนาะนั่นสิได้เนาะไง
อืม อืมฝนตกแห้งโพดเบิ่ง
แม่น โอ้ยเป็นแถวๆเลยเท่าเดือนพุ่น แต่ว่าอันนี้หมดแล้วเป็นล่าดีพุ่น สองสามดอก พี่
โอ้ย
เป็นแถวๆเลย ดงผึ่งน้องยุ่งเลย โอ้ยงามงามพี่นางพี่ พี่พี่พี่
โอ้สิล่าขึ้นล่าหลาย
โอ้น้อง
อืม
เฮ้ยขึ้นล่า
เอาแต่ตัวเอาได้แล้ว
โอ้ขึ้นล่าอีก แถวๆเลย
โอ้ย
วาย พูดขึ้นล่า ที่พี่เบิร์ดเลย
สวยสวยงามอยู่ ถ้าลงข่อยที่เด็ก
แอน เลือกไปเรื่อยนั่น สันเจเดเลย พูด
โอ้จะลาก
ขึ้นล่าหลายแห่งเนาะ โอ้ยเอาไดแม่นบ่มีตาใสเลยนี่เฮ็ดตรงงง เป็นดงเห็ดผึ่งนกยุงเลยเนาะ
อืม กันบ่ไหวเลยหลายเลย
แต่มันวายบ่มีตาใสแล้ว นี่ดอกงาม
นี่
หมดแล้ว ขึ้นตามาแล้ว เฮ้ยเป็นแดงๆเลยวายที่มุด โอ้โห
อืมเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะโดดขึ้นเมื่อวาน โอ้โห
เนี่ยละนาง
ไม่ทัน อืม
วันนี้พี่น้องเขาไปทางใดเหมือน คือมีจิรีแต่หมด
เห็นสองคนอยู่หมองหมอง
สองคนบนดอยใหญ่เลย
อีโว้ย
ยังนั่ง
ยังงอกยากบ้านทีม้
อุ ยบ้านถิ่มข้างหลังคนพี่น้องพุ่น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 
อืม แมน มามามาเบิ่ง โอ้นี่สีส้มดอกนี่
อุ้ยเบิ่งเครื่องหนึ่งได้นี่
เออ
เครื่องดอกเด้อพี่น้องนี่
นี่
ป๊อด โอ้
เด็กเครื่องดอกคือกันนี่
นี่ก็เครื่องดอก นี่เบิ่งเครื่องดอกเพิ่นที่ล่ะ โอ้เครื่องใหญ่แห้งแท้คนล้นมาเลยเอาเป็นเชื่อ
คนสอนเออเป็นเชื้อแล้ว
โอ้หลายกว่าเก่า โอ้เบิ่งลงยุ่งดอกนี่พี่น้อง โอ้ยคือใหญ่คักแท้
ไอ้
เดินกำขาให้เบิ่ง้
โอ ยนี่
โอ้
สุดยอด
กำขาเกือบบ่หุ่มอ่ะ โอ้ ยพี่น้อง เอาความพยายามที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นครับผม
มุ่นมาจนตำเห็นแล้วนะ
อ๋อตามเหตุเลยวูเอาตัวไหนก่อนทุกคน
เรียนกัน
สองฝั่งเดือดเดือน
โอ้ยอยู่สองฝั่ง
หนีกันอยู่ สุดยอดเลย
ให้ล่ะดอกจุ่มก่อย
ดอกยุ่งอยู่ข้างใน
ทำบ้านอยู่บ่
บอบอมันเป็นเชื้อเลย โอ้ดอกไงเป็นล่าตัวเสะเดือนนั่น
ให้ดอกหน่อยเด้อ
นี่ อันนั้นใหญ่เห่านั่นโอ้ยเป็นล่าหน่อยหนึงเนาะ
โอ้ยเสียดายดิ อืม
เอาอยู่บ่เอาดอกเนาะ
เอาไว้นี้ละ
โอ
จะกระจะได้อยู่ด้วยนะ
้ ขาสมแขน
คือสุดยอดเลยเนาะ
<laughs> งาม ใครหน่อยเพิ่นเอาอยู่บ่นี่เอาเนาะ
จู จุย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 
มือก็เงาะน้ำ จับยังกับบ่ถนัดพี่น้องเอ้ย โอ้เสียงฝนมาเย็ดเจี๊ยบเลย
อุ้ยขาอุ้ยเสียดายขาไง ป๊าด
ยังล่ะ
ไอ้ไอ้
ฮะ
อุ้ยไอ้
ยังอ่ะ
อุ้ยนี่นี่นี่
หึ
ไอ้ที่บ่จะว่า
อู้
อุ้ย
อู้ไข่ยักษ์
ปูน
อุ
อ้้ยเบียดงามไอ้
ยุ โอ้โหสุดยอดเลย
ตั้ง เรียวดีงามแฮงเนาะ
เอามาเอา เล็งเฮาฝนสิมา
อืม อุ้ยงามแฮง
สมบูรณ์แบบแฮง
แม่นค่ะ
ก็สิได้ดอกเดียว โอ้
อืม
ย
เอาบ่นี่
บ่บ่ เอาดอกหน่อย เป็นยังไง
ฮะ
อย่างละนาง โอ้โห มีคำบรรยายพี่น้องงามคัก โอ้โหสุดยอดเลย จุ่มเน้นๆเสียงหยางโซเดือน
เสียงยังอ่ะ มาจอกบ่
แมนมาจอก สุนัขกินจอกพี่น้อง อ่าโซเดือนลุยเอา ลุยทีละ
ยานบ่
นี่หยานหยัง
บ่
มาจิงจอกคนเห็นหยังคนดอก
บ่ ห้องหาลูกบ่ห้องหาแม่บ่
จังหวะ เดี๋ยวพยายามไปเบิ่งเนาะ
เนี่ย ไปว่าลูก
แงดคัก
อย่างนั้นเนาะ โอ้ยขาขาด
อืม
ขาไม่ขาด
<laughs> มองเตือนนี่คือนี่
ค่อยขึ้นไหม
นี่นะกระตาเต็มให้หิวตานะพี่น้องบ่ทนแตเฮียดอก
โอ้มันคัดขาเขา
ขาเพิ่นบ่คือเด้อพี่น้องเลย
โอ้ยเนาะ
เสียขาแต่หน่อย
ลุกขึ้นกับบ่ได้ เอาอายเอา
ยางบ่ได้ดอกขาลมขาเพ่เบิดเพิ่นนี่
เอาเอาอายถือ
เอาลองยางเบิ่งนั่นพี่น้อง ว้า
มันเข็นมันเข็นโอ้ย
เบิ่งจังหนึ่งก็คือชาลีเนาะ นั่น เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะเป็นหยังเนาะ
ห่วงคักแท้ งามอีกหน่อยเนาะ โอ้เสียงหยังอ่ะ
นางหลุมปางงางเลย
ปาด
ใหม่ๆเลยดิ
ปาด นี่นะเนาะปาดเลย
โอ้มันงอเนาะ
อืมดอกงอ
โอ้ยยังงามเลย
อ่ะแม่
ขาวจั่ว โอ้ยบานใหม่ๆเลยเดือด
เอาไปแกง
โอ้ดอกใหญ่ครับ
อุ้ยเบิ่งที่ด้านนี้เพิ่นหนักเพิ่นอุ้ยนี่
โอ้ลายแหกเป็นจุ่มเลย
หลายดอกแม่
โอ้ยเป็นเหลืองๆเลยนะ อุ้ย อุ้ยดอกหมกเหลือง ไหนจะจอกบ่อุ้ยเดี๋ยวจะจุ่มเนาะนี่เนาะ
ได้อยู่ล่ะ อุ้ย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 
โอ้เป็นเหลืองเลย
สวยเลย
โอ้ยเป็นแถวๆ หากูเดี๋ยวสองจุ่ม สามจุ่ม เป็นแถวเลยเอานั่ง
ไอ้น่ะไอ้เก็บมาเลยครับผม
มาทีละเขามาทีละ เดี๋ยวเป็นแกงเลยมึงนี้เนาะ เต็มเลยเป็นดอกงามๆไปตาแกงแสบเป็นว่าเหลืองมีหุย โอ้ยเป็นหมาจิ้งจอกดอกเสะเดือน
แม่
หมาบ้านเฮานี่แหละหลงป่าแท้ๆ
<laughs> ลงเจ้าของ
หลงเจ้าของ
เอาไปนำบ่หือเดี๋ยวไปหอดรถก่อน
เดี๋ยวไปพอก่อน พากลับดอก
นำหาก่อน
ของเงี้ยเงี้ยอยู่ งามคักมานี่นั่ง
อืม
โอ้โหสุดยอด
มันเป็นเนาดอกหนึ่งไอ้นี่
เนี่ย โอ้ยมาเอาสิได้พาไปเฮือนดีๆแล้วนะ
คือถอดเจ้าของคักด้วย
เต็มตาปลอครับผมมื้อนี้
หมาน
โอ้
คูณสอง
ยยังงามเลย อุ้ยเห็ดผึ้งเขาไงพี่น้อง
อือ
อู้ดอกไหม
อุ้ยดอกเดียวบ่อุ้ยดอกเดียว
โอ้ ยสุดยอดเลย
ว้าย นี่ล่ะเขาดงบ้านเฮา
เห็น
เขาใหญ่บ้าน
ผึ้งเขาไง
แฮนอุ้ยอุ้ยแต่ขาเสียจังซี่เอง
โอ้ ย งาม
ว้า
โอ้ กำลังเคยเห็นพี่น้อง เห็ดปวกขึ้นต้นไม้ครับผม นี่ปวกไก่หน่อย โอ้ยขึ้นต้นไม้มันน้ำปวกเฉยเลย เฮีย สุดยอดเลย ขึ้นต้นไม้สวยเห็ดปวก กลับบ้านเลยบ่เสะเดือน
ค่ะกลับบ้านเลย
ครับผมมื้อนี้สรุปผลงานนะครับผมมื้อนี้ เข้าป่าเกือบ ตัวใดล่ะเกือบเก้าโมงเช้านะมื้อนี้ โอ้โหเบิ่งพี่น้องดอกงามๆเลยมื้อนี้
พอไปไปพอดอยเพิ่นบ่ลงกับพ่อใดอยู่เด้อเนาะค่ะเนาะ
แมนไปพอด้อยนึงแล้วเนาะที่เพิ่นบ่มีผู้ใดลงไปเนาะ
พี่น้องเพิ่น แม่น พี่น้องเพิ่นก็หาคือกัน
ครับได้ยังหลายอยู่ถือว่าหมานแฮง
แม่น
ไปพี่น้องเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับผมพักผ่อนก่อนจังน้อยเนาะ อดหลับอดนอนหลายคืนแล้วนอนบ่หลับ
ดุนไปนำ
<laughs> นอนบ่หลับนอนบ่ได้เลยพี่น้อง คิดฮอดทั้งบ้านกับปานนั้นเนาะ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ